อัปเดตอาการแบมแบม GOT เซเว่น ล่าสุด น้องแบมของเรานะคะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความอัปเดตอาการของน้องแบมนะคะ ลงใน X หรือ Twitter นะคะทุกคนค่ะ แปลข้อความของน้องแบมนะคะ ผมกำลังฟื้นตัวได้ดีจริงๆแล้วครับตอนนี้ ผมรู้ได้ว่าการวิ่งอยู่ตลอดเวลานั้นไม่ใช่วิถีที่ดีที่สุดในการจะทำสิ่งต่างๆ ผมได้พักผ่อนและได้ใช้เวลาของผมเพื่อวันที่ดีขึ้น และผมรู้สึกได้ตั้งต้นวันใหม่ เออ แต่ก็ยังแทบรอไม่ไหวที่จะกลับสู่แผนเดิมและแทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอกับสาวๆลาตินสุดสวยของผมอ่า เธอมาอัปเดตอาการ แล้วยังมีหยอดคำหวานอีกด้วยนะลูกนะ อ่า ข้อความการแปลนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณการแปลของคุณนิกมิกกี้นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งแปลใน Twitter อีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าไม่อ่านชื่อผิดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องแบมจะแทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอสาวๆแสนสวยที่ลาติน แต่อยากให้รู้ไว้ว่าสาวไทยคนนี้ยังรออยู่เสมอ อยากให้น้องแบมได้โปรดอย่าลืมสาวแสนสวยในประเทศไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ก็คือแสนสวย ขอให้อยู่ในหัวจิตหัวใจของน้องแบมตลอดไปเยมาจะเยจะเยจะเยอะขอให้ลูกรัก ขอให้ลูกหลง เออ ยังไงก็ อืม รักน้องแบม แต่ฉันรักเธอนะเด็กบ้า